สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับอ่ะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับในสูตรศุกร์สิบสามนะฮะก็ใช้ได้อยู่เนาะแต่ก็ได้แค่เลขวิ่งนะครับให้ไปหกหกออกเจ็ดเจ็ดนะฮะให้ไปสามสองออกสามสี่นะครับสามสามเนาะมาสามสี่นะครับเนาะอืมผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเบิ้ลนะแต่มันไม่ใช่เบิ้ลตัวนี้นะครับสำหรับในผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปที่ในหกแปด หกแปดเจ็ด เจ็ดสี่สามนะครับเนาะอ่ะก็ให้ไปวิ่งสามตัวเดียวนะครับก็มาเนาะอืมก็หกแปดแปดหกนี่มันไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะเสียดายนะครับในที่ในตรงนี้นะครับอ่ะผมดูแล้วนะครับว่าสูตรศุกร์สิบสามเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ต่อนะครับอ่าใช้ได้ต่อเลยนะฮะก็จะเอาข้างบนนี้เนาะอ่าลอกลงมานะจะได้ดูง่ายๆนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับเอาในช่วงงวดล่าสุดนะฮะไปเปรียบเทียบกันกับในก่อนหน้านี้นะครับที่เลขออกศุกร์สิบสามนะครับสำหรับในศุกร์สิบสามก็ไม่ได้ออกบ่อยๆนะครับสำหรับในงวดวันศุกร์สิบสามนะฮะก็ใช้ได้อีกนั่นแหละนะครับสำหรับในสูตรนี้ อ่ะอันนี้ล่าสุดก็ไปเอาในก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นศุกร์สิบสาม ศุกร์สิบสามก็คือในงวดนี้เนาะอ่าในงวดนี้ ก่อนหน้านี้เป็นเก้า สามเก้าสาม ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วนี่ก็สูตรก็ไม่เข้านะครับเนาะสูตรสามตัวก็ไม่เข้า นะครับอันนี้ถัดมาเป็นเก้า สอง สาม เจ็ด สี่ หนึ่งนะ อืมอันนี้ก็มีสี่ สามนะมันมาตรงนี้ด้วยเนาะเออนะครับเนี่ย อ่ะไปดูในก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็ที่เป็นศุกร์สิบสามนะครับเป็นเจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ หก หก เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ดแล้วก็สอง สาม สาม แปด หก หก แล้วก็ถัดมาเป็นหนึ่ง แปด เก้า แปด หก ห้านะครับอืม มาเบิ้ลก็มาเบิ้ลเหมือนกันเลยเนาะในตรงนี้มีสามมีสี่แล้วเนี่ยมันก็เลขเด่นๆออกเหมือนเหมือนกันนะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ในแปดห้า ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคัดเน้นๆงบน้อยให้เนาะอ่าเดี๋ยวรอติดตามนะในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะช่องชัยดวงเฮงนะฮะก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับหก สอง เจ็ด สามเนี่ย นะครับอ่า ออกเหมือนกันไหมนี่ก็มีเด่นเด่นสี่อยู่เนาะมีสี่มีสามนะในงวดที่แล้วมาเยอะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกเจ็ดนะฮะถัดมาเป็นสามแปด ห้าสามหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถัดมาก็เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหกห้าอ่ะครบทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งในนะครับ ล่าสุดอ่านะครับล่าสุดของในในตรงนี้นะฮะ ครั้งก่อนก็จะเอาเลขเด่น ในหลักนี้เนาะมาเป็นเลขเด่นนะครับ ในตำแหน่งตรงนี้เนาะมาเป็นเลขเด่นส่วนในล่าสุดนี่ก็จะเอาในตำแหน่งในงวดนี้แหละนะครับ ในงวดเดิมนี่แหละนะทั้งก่อนเอาตรงนี้แล้วก็ล่าสุดนี่จะเอาในสองตัวนะครับนี่ในตำแหน่งตรงนี้ มาเป็นเลขเด่นนะครับสองตัวจะติดมาหนึ่งตัว นะครับในที่ในตรงนี้นะครับอ่ะมาดูกันนะมันจะมาในงวดตรงนี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราจะหาในงวดถัดมานะครับก็คือเอางวดวันที่สิบสามนี่แหละวันศุกร์สิบสามนี่แหละเอางวดของวันศุกร์สิบสามเอาสองตัวล่างมาเป็นเลขเด่นในงวดที่ถัดมาในตรงนี้นะครับอ่าไม่งงนะครับเนาะถ้าดูเรื่อยๆไม่งงนะฮะก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเก้ากับสี่ เก้ากับสี่อ่ะมาสี่ หนึ่งกับหก อ่ะมาหก มาหลักสิบบนเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็หกกับศูนย์ หกกับศูนย์อ่ะมาหกมาล่างเนาะแต่ก็ยังอยู่ในหลักสิบ แล้วก็ห้ากับสามนะครับ อ่ะแต่นี้ไปในหลักหน่วยนะครับในล่าสุดก็แสดงว่านะครับในงวดของวันที่นะครับสิบแปดเนี่ยก็เอาสองตัวล่างของงวดวันศุกร์เนี้ยนะครับก็คือหนึ่งหก มาเป็นเลขเด่นนะครับจะเป็นหนึ่งไหมที่จะออกหรือเป็นหกที่จะมานะครับแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับซึ่งนะฮะ ตัวไหนที่จะมาจับ เดี๋ยวอ่าเอาเอาตัวนี้มาเป็นเลขเด่นก็ได้อีกนะครับ นี่ก็ซึ่งงวดที่แล้วมันชนกันเนาะมันก็ได้เลขวิ่งนะครับ นี่มาดูเอาในตรงนี้นะครับถ้ามันชนกันมันก็อาจจะได้เลขวิ่งเหมือนงวดที่แล้วเอาในตำแหน่งตรงนี้ อันนี้เป็นหนึ่งแปด หนึ่งแปดอ่ะมาหนึ่งนี่ จับคู่กันได้ไหมนี่อ่ะจับคู่กันได้สี่หนึ่ง นี่ แล้วก็ในตรงนี้ในตำแหน่ง สองตัวบนนะครับหกเจ็ดหกสี่หกเจ็ดเนี่ย อันนี้หกเจ็ด อ่ะนี่ซึ่งมันก็ชนกันในที่ในหกนี่มันก็มาหกนี่ก็ได้เลขวิ่งตัวเดียว ช่วงนี้เหมือนกันนะฮะอันนี้หกสี่ อ่ะมันก็ชนกันในหกนะมันก็มา เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ อันนี้หกเจ็ด อ่ะเห็นไหมครับถ้ามันไม่ชนกันมันก็จับคู่ได้นี่หกห้านะครับ เนี่ยหกห้าสามหกเจ็ดนี่มันไม่มีเลขชนกันเลยอันนี้มันชนกันชนกันนะครับชนกันอันนี้ไม่ชนนะอ่ะสี่หนึ่งเนี่ย อืมสังเกตว่าถ้ามันไม่ชนกันมันก็มาบนนะสี่หนึ่ง อันนี้เป็นหกห้านะฮะล่าสุดก็ต้องเอาในงวดข้างบนตรงนี้นะครับก็คือสาม กับสามอืมสงสัยสามจะมาอีกเนี่ย ก็ลองเผื่อไว้นะครับเผื่อเป็นศูนย์ด้วยนะอืมเพราะว่ามันมีสาม สองตัวแล้วนี่ใกล้เคียงมันเป็นเลขศูนย์ นะครับถ้าจับคู่นะฮะก็จะได้ในที่ใน นะครับ ในหนึ่งสาม หนึ่งสามหกสาม อืมอาจจะเป็นตัวรองก็ได้นะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่งศูนย์ หกศูนย์ใกล้เคียงกันถัดมาอีกก็อาจจะเป็น อ่า หนึ่งสอง หกสองนะครับอืมอ่ะก็ลองนำไปลุ้นเลยกัน เน้นๆก็คือหนึ่งสามหกสามนะครับตัวรองก็ตรงนี้นะครับก็นำไปจับแล้วกันนะครับถามว่าจับบนหรือจับล่างนะครับผมว่า เท่าที่ดูสองงวดเนี่ยน่าจะมาบน นะครับอ่ะซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับนั่นแหละนะฮะก็แต่ที่แน่ๆนะครับช่วงนี้สามมาเยอะนะครับถ้าย้อนไปดูนะครับที่มันมีเยอะๆแบบนี้ในที่ในบน เก้าเก้า ไม่มาหกหกหกอืมอ่าอันนี้ใกล้เคียงนะครับมีหกมีหกมีหกมาหกอีกได้นะครับอืมอันนี้สามมาสามมาสาม ก็อาจจะมีโอกาสที่เด่นสามเนี่ยจะมาอีกก็เป็นได้นี่ มาหกหกสามสาม มีหก อ่าอันนี้มีหกหนึ่งอ่ะออกเหมือนกันด้วยเนาะ แล้วก็ มีสาม เลขเด่นในตรงนี้ก็อาจจะเอามาเลขเป็นเลขเด่นในฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนาะสังเกต สังเกตว่าในตำแหน่ง ในช่วงนี้นี่ ในหลักเนี่ยหนึ่ง ก็มาหนึ่ง สาม ก็มาสาม ล่าสุด เก้าเนี่ย จะมาเก้าไหม นะครับ นี่อ่ะตรงนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับ หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งคู่กันกับเลขคู่ก็มา หนึ่งหกอ่ะเลขคู่สามคู่กันกับเลขคู่นะครับ คู่กันกับเลขคู่อ่ะสี่ก็เลขคู่นะครับเก้าคู่กันกับเลขคู่ถ้าเก้าคู่กันกับเลขคู่ในล่าสุดนะครับเนาะอ่ะซื้อไว้นะครับก็อาจจะเป็นนะครับในชุดนี้ก็ได้เก้าเลขคู่ก็จะเป็นในที่เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปดนะอืม ออกเหมือนหวยไทยหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่นะหวยลาวชอบออกเหมือนหวยไทยนะครับอ่ะนะฮะใครชอบในชุดตรงนี้ก็นำไปจับหรือชอบในชุดก่อนหน้านี้นะครับก็นำไปจับในเด่นตรงนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรศุกร์สิบสามนะสูตรศุกร์สิบสามได้เฮกันตั้งแต่ในวันศุกร์สิบสามแล้วในครั้งนั้นนะครับรอดูว่าสูตรนี้จะเข้าอีกถูกอีกกันไหมนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ